สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูที่อีกแล้วนะคะ ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเป็นแปลงจัดสรรนะคะไม่ใช่ผืนใหญ่จะเป็นแปลงจัดสรรของเราในในเนื้อที่นี้ ตรงนี้มันจะอยู่หมู่หมู่สี่นะคะจะเป็นถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตเข้ามาจากปากทางเลย นะความความกว้างของถนนเนี่ยอยู่ที่หกเมตร รถสวนไปมาได้นะคะเนื้อ หน้ากว้างที่เราหน้ากว้างของเราจะจัดสรรเป็นหกแปลงนะคะตอนนี้มีมีอยู่หกแปลง แปลงละสองงานนะคะ เริ่มต้นที่ หกแสน บาทนะคะต่อแปลง บรรยากาศจะดีมากรอบล้อมไปด้วย พืชไร่นะคะ มี เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดอาหารสัตว์นะส่วนมากคนแถวนี้คนเขาจะปลูกมะพร้าวเพราะว่ามะพร้าวมันเก็บกินได้ตลอดนี่ก็ปลูกไว้ถ้ายังไม่ได้มีบ้านคนมาอยู่นะคะ ของเราเนี่ยจะดีที่ว่า หน้าที่เราอ่ะจะเป็นถนนคอนกรีตด้านหน้า มันจะกว้างนะคะ สวย มันคนเข้าอยู่เยอะเห็นไหมรถผ่านไปมารถจะมีวิ่งทั้งวัน เห็นอย่างนี้นะคะรถวิ่งทั้งวัน แล้วก็ ที่ของเราตรงนี้ซอยซอยเนี้ยเขาจะเรียกว่าซอยร่มเย็นเป็นสุขเห็นไหมคะแค่แค่ซอยเราก็ร่มเย็นเป็นสุขแล้วแล้วก็หน้าหน้าถนน คอนกรีตเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นถนนดำ หน้ากว้างจะอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ตรงนี้ ไฮไลท์ของพี่นี้มันจะเป็น ที่ พืชไร่ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็จากจากปากทางเข้ามาเดี๋ยวพี่จะบอกการเดินทางเนาะจากหน้าถนนพหลโยธินก็คือสังเกตง่ายๆจะมีวัดนายาววัดนายาว อพอข้างวัดนายาวอ่ะโรงเรียนวัดนายาวมันจะมีปากทางเข้ามานะคะอยู่ที่ซ้ายมือเข้ามาอยู่ที่หนึ่งเมตร ไอ้หนึ่งร้อยเมตรนะคะเข้ามาปุ๊บมาเจอ ด้านขวามือจะเป็นซอยเขาจะเขียนไว้หน้าปากซอยว่าหมู่สี่ซอยนายาวร่วมพัฒนานะคะเข้ามาอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเมตรก็จะมาถึงเนี่ยที่พี่บอกว่าซอยร่มเย็นเป็นสุขก็จะเป็นที่ที่เราจัดสรร นะคะก็มาเรื่อยๆเราจัดได้หกแปลง นะคะตามที่พี่บอกไปข้างต้นแล้ว หกแปลงก็คือ แปลงละสองงาน แปลงละเริ่มต้นที่ หกแสน บาทถูกมากเลยนะคะตรงนี้ น่าน่าเข้ามาดู เพราะว่าพวกกรุงเทพเนี่ยตอนนี้โทรเข้ามาเยอะเลยเพื่อว่าอยากได้ที่สวยๆเพราะมันเป็นที่แบบ อพอเข้ามาอยู่แล้วมันร่มเย็นอ่ะมันไม่มันไม่พลุกพล่านสัญจร คือไปตรงไหนก็ได้นะคะเนื้อที่ของเราด้านขวามือซ้ายมือของพี่เนี่ยก็ไปพระบาทได้ นะพระบาทสระบุรีด้านขวา ก็ออกไป จากจุดเดิมนะคะก็ประมาณเจ็ดกิโลไปห้างโรบินสันได้นะคะตรงนี้ เข้าไปข้างในก็จะเป็นบ้านคนเยอะแยะเลยเพราะว่าแต่ก่อนเขาทำเป็นที่จัดสรรสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนถูกกว่านี้นะแต่ตอนนี้ราคามันก็จะอัพตาม ตามเศรษฐกิจของมันนะเนาะแต่ของพี่เนี่ยจัดจัดอยู่ที่ว่าราคาไม่สูงมากนะคะในตรงนี้ ก็เข้ามาดูเรื่อยๆเห็นไหมเข้ามาจะเป็นเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าถนนถนนดำก็หน้ากว้างอยู่อยู่อยู่ที่สี่เมตร เนาะ เดินไปเรื่อยๆดู ชมวิวนะคะตอนนี้ก็แดดอ่อนๆไม่แรง ข้างหลังพี่ก็จะเป็น ข้าวโพดเขาทำข้าวโพดกัน นะคะเนี่ยอันนี้ก็อันนี้จะเป็นที่เปล่าทั้งหมดที่ว่าพี่พี่มาจัดสรร ทั้งหมดมีต้นมะละกอตอนนี้ก็ปลูกมะละกอปลูกมะพร้าวไว้นะคะแต่ถ้าเราทำเป็นล็อกแล้ว ทุกคนก็มาจับจองก็จะมี ล็อกหน้ามาล็อกสองล็อกสามเป็นล็อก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  ก็อยากให้ ทุกคนที่ว่าเข้ามาดูสนใจ ก็สอบถามกับพี่ได้นะคะตรงนี้คือตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ตรงนี้คือมันไปได้หมดเนาะซ้ายขวาคือที่มันไม่ตันมันมันไปได้หมดคือไปสระบุรีพระบาทแล้วอยากจะไปซื้อกับข้าวเนี่ยก็ไปพระบาทก็เจ็ดกิโลเองจากเนื้อที่ ที่บ้านเราตรงเนี้ยคือเจ็ดกิโลไปพระบาทไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเราอยากไปเดินห้างเย็นๆไปดูหนังก็เจ็ดกิโลอย่างพี่บอกไว้ข้างต้นคือมันไปได้สะดวกทุกเส้นทางตรงนี้ ไม่ต้องกลัวมีไฟ มีน้ำพร้อมแล้วนะคะอยู่ที่ว่า คนที่เข้ามาอยู่อาศัยอ่ะเขาต้องการที่ว่าจะมาเป็นที่พักผ่อนก็อย่างบ้านข้างในเนี่ยก็ยกตัวอย่างเนาะก็จะเป็นบ้านฝรั่งบ้านอ่าพวกนายทหารนายตำรวจจากกรุงเทพเข้ามาซื้อไว้แบบว่าเออเกษียณแล้วเขาก็ได้มาอยู่พักผ่อนอาศัยก็คือเขาจะปลูกพวกมะพร้าวมะพร้าวพันเตี้ยเป็นมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยของเราก็เหมาะมากหกแปลงก็อยากให้เข้ามาดูกันเพราะว่า ราคานี้มันไม่มีอีกแล้ว แปลง หกแสนน่ะสองงานน่ะเพราะว่าที่มันก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆแต่ของเราอ่ะยังอยู่ในราคานี้อยู่นะคะหกแปลงก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามทัวร์ดูที่ของเราก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะก็มาพูดคุยในเรื่องราคาแล้วก็จะมีทีมงานพามาดู ทุกมาดูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะ มีที่ให้กับท่านผู้ชมเรื่อยๆว่าชอบตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็จับจองกันเนาะแต่ตรงเนี้ยพี่อยากให้มาจับจองกันเพราะว่า มันถูกนะคะมันถูกแล้วก็การ คมนาคมมันก็สะดวกสบายในเรื่องไปตลาดหรือไปกรุงเทพไปห้างโรบินสันเพราะเดี๋ยวนี้ การสัญจรมันสะดวกสบายถนนก็ไม่ต้องกลัวว่าอาจจะไปเจอถนน ดินหรือถนนลูกรังไม่มีนะคะตั้งแต่เข้ามาซ้ายขวาเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตถนนดำทั้งหมดเลยนะคะพี่ก็ฝากไว้นะคะเนื้อที่หกแปลงอยู่ที่ ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะหมู่สี่พี่ฝากไว้ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะมาดูที่มาพูดคุยกันก็ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะก็วันนี้พี่นำเสนอไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ